ติดแบล็คลิสต์ก็ออกรถได้ สวัสดีค่ะ ปุ่ยปุ๊ยค่ะ ปุ่ยปุ๊ย The Exclusive Motors นะคะ ใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาภาวะ blacklist อยู่อ่ามีทางออกค่ะ งั้นเริ่มต้นนะคะ เรามาพูดถึงก่อนแล้วกันว่า blacklist คืออะไร blacklist นะคะคือเรามีสถานะทางการเงินการทำธุรกรรมทางสินเชื่อที่ว่ามันไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านบัตรหรือว่ารถนั่นเอง งั้นไปยกตัวอย่างดีกว่าใกล้ตัวเรามากๆเลย ภาวะปัญหาที่ว่าเราทักหาลูกค้าค่ะว่าลูกค้า ลูกค้าคะลูกค้าเคยมีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนไหมลูกค้าก็จะบอกว่าไม่มีไม่มีลูกค้าจะยืนยันเลย แต่พอเราจับเซ็นปุ๊บอ้าแดงขึ้นมาเลย เราก็เลยต้องถามลูกค้าใหม่นะว่าเอ้ยพี่คะพี่ติดอะไรไหมลูกค้าจะบอกไม่มีติดนะ เพราะว่าพี่คืนไปหมดแล้วอ้าวไอการที่ลูกค้าคืนไปหมดแล้วเนี่ยมันคือการติดแบ็คลิสต์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะพี่บอกเลยว่าปุ้ยนะคะและ The Exclusive Motors ของเรานี่มีสถาบันทางการเงินมากกว่า สิบสอง สถาบันทางการเงินรองรับแล้วนั่นเองค่ะอ่าดังนั้นนะคะ การออกรถนะคะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปค่ะถ้ามาที่ The Exclusive Motors ของเรานะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาได้แน่นอน เราไปฟังเสียงจริงจากผู้ที่เคยมาออกรถกับเราบ้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พี่อุ้นมาออกรถรุ่นอะไรคะ
อเมร่าครับ
ผลไฟแนนซ์ของที่นี่
ไวมากเลยครับแป๊บเดียวยังไม่ถึงวันเลยผมก็ได้มาแล้ว
ไม่ถึงวันเลยใช่ไหมคะพี่ใหม่คะวันนี้มาออกรถรุ่นอะไรคะ
ใช่ครับผม
เป็นนิสสันนาวาร่านะครับผม เอ็ม พี สามร้อยครับผม
พี่ใหม่เจอรถคันนี้จากที่ไหนคะ
ในเพจ Facebook ครับ
การบริการของปุ้ยล่ะคะเป็นไงบ้างเอ่ย
ดีครับยอดเยี่ยมครับ ก็มาดูรถเมื่อวันเสาร์ครับผม เว้นวันอาทิตย์วันอังคารน้องโทรแจ้งว่ารถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วครับ ก็คือเร็วมากครับผม
ปุ้ยพามาพบกับพี่โอค่ะ พี่โอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอคะพี่โอนี้พี่โอมาดูรถรุ่นอะไรคะ
อ่าเป็น Toyota Altis ครับ
ค่ะ แล้วการบริการของที่นี่ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ทางไฟแนนซ์ก็มีการช่วยอย่างเต็มที่แล้วก็การให้ข้อมูลเนี่ยก็คือตรงตรงตามที่เราจะสามารถที่จะซื้อรถได้โดยง่ายเลย
จะพาทุกคนมาพบกับพี่แก้มค่ะ พี่แก้มคะพี่แก้มวันนี้มาออกรถรุ่นอะไรคะ
บี อาร์ วี ค่ะ
การบริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีค่ะ ใส่ใจลูกค้า
ได้ค่ะ พี่แก้มคะแล้วถ้าพี่แก้มเนี่ยมีเพื่อนที่สนใจรถมือสองอ่ะจะแนะนำ The Exclusive Motor ของเราไหมคะ
แนะนำค่ะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็ได้ฟังกันบ้างมาแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะใครกำลังประสบปัญหาภาวะนี้อยู่นะคะเรื่อง blacklist เนี่ยติดต่อปุ้ยมาได้เลยแล้วพวกเรานะคะทีมงาน The Exclusive Motor ทุกๆท่านนะขอเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆละกันค่ะ ที่ทำให้เพื่อนๆนะช่วยแก้ไขปัญหาภาวะ blacklist ให้นั่นเองค่ะงานนะคะในส่วนของคลิปหน้าค่ะปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องของอาชีพดีกว่าค่ะ อาชีพไหนนะคะที่มันว่าแบบยากเหลือเกินไม่รู้ว่าจะใช้เอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าใครอยากฟังคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ออกรถง่ายๆ ต้องปุ้ยเท่านั้นค่ะ